ข้าวผัด
ครับเชฟ
อะไรอ่ะ
ข้าวผัดครับ
นั่นผัดข้าวหรือเปล่า
อ้าว ไม่เหมือนกันนะครับเชฟ
กลับบ้านไปซะไป
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวันละแบรีวิว
รีวิว ฮะ
วันนี้อยู่ที่ไหนกันครับคุณมาลิกครับ
อยู่เขาเรียกว่าหนองจอกไหมโซนนี้
โซนหนองจอก
โซนหนองจอกอยู่หน้าร้าน
Turbine Cafe and Bistro
สบาย ครับผม
ฟังให้ชัดนะ Turbine Cafe and Bistro
โอเคเลย คุณภาษาอังกฤษคุณพอได้ปะ
Very good bro พอได้อยู่
โอเคไม่เล่น
ไม่เล่นไม่ถาม
ร้านเนี่ยเข้าได้สองทางนะบอกก่อน
ครับ ครับมีทางเข้ากับทางออก
ใช่อะไรของคุณ ทางแรกคือที่ไหนบางกัสมันบอกไป
ทางแรกคือ
ผมจำไม่ได้
ที่คอสะพานบึงแตงโม
คอสะพานบึงแตงโมแต่ต้องบอกก่อนว่าต้องสังเกตดีๆนะอย่าไปสังเกตสะพานบึงแตงโมนะเพราะป้ายเนี่ย
ครับ ใช่
ผมได้ข่าวมาว่าโดนรถเฉี่ยว
เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูว่าโดน
ป้ายหาย
ป้ายคือมีเอียงๆนิดนึง
ดูป้ายของร้านพอ
ใช่ อีกทางหนึ่งคือ
ครับ
มิตรไมตรี12 ก็สามารถ search ข้อมูลใน Google ได้ใน Google Map ก็มีข้อมูลเพียงพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยสะดวกเข้าทางไหนเข้าได้ทางนั้นเลยนะครับ
ครับ โอเคทางเข้าอาจจะ adventure นิดนึงแต่ว่าต้องบอกว่าเข้ามาแล้วบรรยากาศสุดยอด
ตามคอนเซปต์เราเลยร้านลับ
ร้านลับใช่
แต่หลังจากที่ดูเราไปเนี่ยก็จะไม่ลับอีกต่อไปฮะ
โอเคไปครับเดี๋ยวเข้าข้างในเลย
ไปดูกัน เอาครับคุณมาลิกตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านแล้ว
ครับผม เจ้าของร้านซึ่งก็คือน้าแหม่มนั่นเอง
ครับขออนุญาตเรียกน้าแหม่มนะครับ
นะครับ
ค่ะ
ผม
ครับ
ครับก็น้าแหม่มครับช่วยเล่าถึงที่มาที่ไปของร้าน
จุดเริ่มต้นในการทำร้าน
ใช่ Turbine Cafe and Bistro นี้หน่อยครับ
ครับผม
แต่เดิมเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเราเป็นบ้านสวน
ครับ
บ้านสวนเป็นที่พักผ่อนของครอบครัว
เป็นบ้านสวน ครับ
แล้วก็มีเพื่อนฝูงมาเที่ยวเล่นมา
ฮะ ก็
ทำ
มาปาร์ตี้กันนั่นแหละ
ปาร์ตี้กันปิ้งย่างอะไรอย่างเงี้
บ้านพักตากอากาศไปทาง
ครับ
ยประมาณนั้นนะ
รวยแล้วอ่ะเจ้าของร้านไปทางรวยซะแล้ว
<laughs>
<chuckles>
โอเค
ค่ะ
พอมีบ้าง
พอมี
นิดหน่อย <chuckles> ค่ะ
นิดหน่อย
ไว้ปิ้งย่างบาร์บีคิว
นิดหน่อย ใช่ค่ะก็
ครับ
ครับ
เพื่อนๆก็มาเที่ยวแล้วก็มีความรู้สึกว่าอุ๊ยทำไม ตรงนี้แบบลมมันดีมันน่านั่งมันชิลมากเลย
อืม
ครับ
ใช่
ก็ทำไมไม่เปิดเป็นร้านอาหารค่ะ
อ่
ก็เลยมันก็
ปิ๊งไอเดียขึ้น
เป็นไอ
ใช
มา
เดีย
่ก็เลยคิดว่าเออน่าเราน่าจะปรับเปลี่ยน
ครับ
เป็นคาเฟดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าบรรยากาศอย่างงี้ก็คนกรุงเทพมันก็
อืม ครับ
ใช่
ไม่ค่อยได้สัมผัส
ใช่ใช่คนกรุงเทพโหยหา
ค่ะ ใช่ <chuckles> จะโหยหาค่ะก็เลยปรับเปลี่ยนเป็น
<chuckles> ใช่ครับ
Turbine
อืม
ค่ะ
ก็คือทำกันเองในครอบครัว
ใช่ค่ะใช่
อืม
อือฮึ
แต่เอาจริงๆคุณมะลิกบรรยากาศที่พอมาถึงเนี่ยรู้สึกว่าบรรยากาศดีจริงๆตอนจริงๆเรามาช่วงปลายเมษาต้นพฤษภาซึ่ง
ครับ อ่า
อากาศร้อนมากๆแย่ๆเลย
กำลังตับแตกเลยแหละ
ใช่แต่ว่าพอมาถึงเนี่ยเราเห็นบรรยากาศมีบึงมันก็ทำให้รู้สึกสดชื่นมองไปทางขวาก็เป็นทุ่งนา
ครับ ใช่ ใช่แล้วก็คือนอกจากทุ่งนานะบึงข้างหน้าเนี่ยเขามีเรือเป็ดให้ถีบด้วยนะ
สวยๆมีเรือเป็ดให้ถีบด้วย
ใช่แต่
ครับ
ค่ะ
บ่อลึกมีจระเข้ไหมครับน้าแม่
<chuckles> ไม่มี
<chuckles> ไม่มี
ไม่มี
ค่ะมีแต่
นะ
ไม่มี
ปลา <chuckles>
อื ม
ก็ปลาที่อยู่ในนี้ก็เอาไปปิ
ไม่ใช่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 คุณมั่วซั่วคำถามต่อไปนะน้าแหม่ม
เอาไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นะ
ค่ะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่
คำถามสำคัญเลยนะเลือกพรรคอะไรครับน้าแหม่ม
ครับ ไม่ใช่
<chuckles> ไม่ใช่เหรอไม่ได้นะ
พักผ่อนดีไหม
เนี่ย
พักผ่อนนะน้า
<chuckles>
ไปทางเลือกตั้งไปทางอะไรไม่ได้ไม่ได้
แหม่มบอกพักผ่อนนะครับ โอเคเรามาต่อกันที่ร้าน
งั้นฝากถึงหัวหน้าพรรคนิดนึง <laughs> ไม่เกี่ยวจริงๆนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ไปได้รับบรีฟข้อมูลมาเขาบอกว่าจริงๆข้างหน้าบริเวณด้านขวามือเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราอินเสิร์ตให้ดูว่ามีบริเวณทุ่งนาให้ด้วยแล้วก็
<chuckles> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว อ่าฮะ อืม
ทำนากันจริงๆ
อ่าใช่
แล้วเขาแจ้งว่าเนี่ยเดี๋ยวภายใน2อาทิตย์หน้าเนี่ย ก็จะขึ้นเป็นเขียวๆสวยๆแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาเนี่ยก็จะได้บรรยากาศที่แตกต่างกันออกไปเป็นช่วง
อ่า นี่บางเจ๊ไปหาข้อมูลมาเหมือนจะเปิดโรงสีอะ ละเอียดมากเรื่องข้าว
เฮ้ย ผมเซียนอยู่แล้วเรื่องนี้
นะครับ
ทีนี้เรียบร้อยแล้วเราทราบข้อมูลทั้งหมดแล้วเราไปดูอาหารกันดีกว่า
เนี่ยผมรอช่วงเวลานี้แหละ
เดี๋ยวให้น้ำแหม่มพาไปดูเมนูอาหารกันครับว่ามีอะไรน่ากินบ้างแล้วจะไปชิมกัน
ไปได้เลยนะฮะ โอเคไปครับ
ไปดูครับ
นี่แหละเชฟ
แค่ผมดมนะ
เป็นหวัด
ผมก็รู้แล้วว่า ต้มยำซุปหางวัว สิ่งที่สำคัญนั้นคือเขาทำจากพริกขั่ว
อืม
แล้วตัวซุปหางวัวนั้นนะ
อืม
ตัวหางวัวนั้นนะเขานำเอาส่วนที่เป็นไขมันออกไป แล้วก็ให้เหลือแต่ส่วนที่เป็นเด้งๆเพื่อเอาไปตุ๋นเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกินนั้นจะแตกต่างจาก ที่คุณไปกินที่ร้านอื่นแน่นอน
Oh yes
เพราะฉะนั้นแล้ว Enjoy
enjoy เมื่อไหร่จะกินนะดิ
กินไปไอ้สัสนี่คุณมาลิก
เริ่มที่ appetizer ก่อน
มี appetizer ด้วยอันนี้คือเกี๊ยวทรงเครื่อง ซึ่งเขาบอกว่านะครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่ใครก็ตามที่มาที่ร้านนะครับแล้วเช็คอินใน Facebook นะครับโดยการที่แท็กชื่อร้านหรือ
ครับ
เขาเรียกอะไรรีวิว
ครับ
ใน Google ก็จะสามารถได้เมนู appetizer อันนี้ไป
ด้วยนะ
มาชิมกันเลยคุณมาลิก
เชิญครับคุณเชิญคุณก่อนนะ
เอาเลยครับผมขออนุญาตเป็น ปลากระพงโทน้ำพอ นี่ฮะ
ซอสนี่คืออะไรฮะ
น้ำจิ้มซอสเนี่ยจะเป็น น้ำจิ้มยำมะม่วง
โอเค
โอเคมาชิมกัน
ปลาเขาทำมาเป็นชิ้นๆเลยนะแบบว่าพอดีคำ
นี่นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือปลากระพงทอดน้ำปลาน้ำจิ้มยำมะม่วง บิสมิลลาห์
มับ เป็นไงอ่ะ
ดี
แหมถ้าบอกว่าเป็นปลาช่อนเลยฮะ
หอมมากๆเนื้อมะนาว
ผมลองนี้แล้วกัน อันนี้นะฮะคืออะไรนะ
เนื้อมะนาว
เนื้อมะนาว คุณดูดินี่ บิสมิลลาห์ ถ้าใครสายยำต้องกิน เปรี้ยวจี๊ดมะนาวแท้แน่นอน มะนาวแท้
ถึงรสชาติเอาอะไรต่อดีครับ
ปีกไก่ดีกว่าผมว่า
ปีกไก่มาปีกไก่มาปีกไก่ปีกไก่
วัตถุดิบหลักคืออะไรนะอันนี้
วัตถุดิบหลักเป็นพริกเกลือฮะ
ไก่ไก่
ปีกไก่ปีกไก่จริงๆเนี่ยปีกไก่เนี่ยถ้าไม่โชว์กล้องเนี่ย มันหอมมากมันหอมไอเนี่ยเวลาที่แบบคั่ว มันคั่วมันเป็นกลิ่นแบบพริก คั่วเนี่ยอันเนี้ยดีมากเลย
นี่ที่บางอัสมันบอกว่า
เมนูเหล็ก
เป็นไฮไลท์ของร้านเขานะครับ
เป็นไฮไลท์ เมนูขึ้นชื่อ
ก็คือคุณดูดิ ปกติมันจะมีมันไขมันที่มันแบบ เละๆอะแทรกอยู่ตรงนี้แต่อันนี้ไม่มีครับจะเป็นดึบๆเลยแล้วก็ตัวเนื้อ
อืม อืม
ของหางแต่พริกก็จะเป็นพริกขั่วอย่างที่บางอัสมันบอกเพราะฉะนั้นมันจะหอมเป็นพิเศษ
ว่าไป อืม
หอมปะ
หอม
คิมิโนโตะ บิสมิลลาห์ครับ
ไม่ใช่หอมมึง เป็นไงฮะ
เขาเรียกว่าสู้ฟัน
ทำไมคำศัพท์เขาเยอะเหลือเกินล่ะ
สู้กันยับเลยข้างในตอนนี้ใช่
เดี๋ยวให้ทีมงานชิมดูแล้วดูว่ามันเด้งดึงจริงไหมมา
ลองดูเด้งดึงเลยครับลองดู
อนุญาตครับ
เป็นไงบ้างมะเขือ
เป็นไงบ้าง มะเขือที่เขาเอาไปตุ๋น
เนื้อเอาเนื้อ
ฮะเมื่อกี้เราชิมอาหารหลักไปแล้วเขามีของหวานมาให้เราด้วย
ครับ
นี่นะครับคุณมาลิกคือ Biscoff Caramel Cake และอีกอันหนึ่งครับ
ช็อกโกแลตกานาช
Ganache
เค้ก
ช็อกโกแลต ganache cake แล้วจะบอกว่าเค้กไม่ได้มีแค่2อย่างนี้ถ้าคุณมาที่ร้านคุณก็จะมี
ครับ
เมนูอื่นอีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
หลากหลาย
สามารถมาที่ร้านแล้วก็มีอะไรให้ได้รับประทานได้หลากหลายมากมายเลยเพราะฉะนั้นฝากร้านนี้ด้วยนะครับ Turbine Cafe and Bistro นะครับอยู่ที่หนองจอก
ครับ ครับ
นะครับ เข้าได้ 2 ทางมิตรไมตรี 12 และคอสะพานบึงแตงโม
ครับ
นะครับ
แล้วก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับฝากช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
ครับ
Yorddalor Channel ครับ
เรามีกันทุกแพลตฟอร์มนะครับมีทั้ง
ครับ
Facebook มี Instagram
ครับ
มี
YouTube
YouTube มี TikTok
อ่า
ตอนเนี้ยเราต้องการยอด follower เราต้องการยอด subscribe เพิ่มนะครับใน Facebook ใน
ครับ
TikTok ใน YouTube ไปที่ช่องทางไหนได้ไปได้เลย แล้วก็ไปทำการติดตามเอาไว้
ได้ครับสำหรับวันนี้เต็มอิ่ม
เต็มอิ่มแน่นอน เดี๋ยว
แต่เรา
เราต้องไปกินกันต่อแล้ว เพราะว่าทีมงานโอ้โหตาถลนกันแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าทีมงานบวชด้วยวันนี้นะฮะ
<laughs> คอแห้งเลยทีเดียว
เดี๋ยวจะแก้บวชแล้วนะครับ
ไปแล้วครับแล้วมาเจอกันใหม่กับวันละแบรีวิวนะครับ
โอเค ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ
วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์